ควรจะเชื่อได้หรือไม่ได้ หลักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ไว้เลยว่า หลักความเชื่อหรือที่เราเคยได้ยินเรื่องของ กาลามสูตรก็ตามหรือว่าอีกชื่อหนึ่งคือเกสปุตตสูตรเนี่ย พูดถึงหลักความเชื่อว่าจะเชื่อยังไงจะเชื่อตรงไหน เพราะว่ามีชาวกาลามะเนี่ยกาลามะ เข้าไปถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ตรัสไว้เลยว่าอย่าเชื่อเพราะเหตุ10ประการด้วยกัน10ประการนั้นมีอะไรบ้างอย่าเชื่อเพราะ ฟังตามกันมา คนนั้นเล่ามาว่าอย่างนี้คนนี้เล่ามาว่าอย่างนั้นเล่าสืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษปู่ย่าตายาย เชื่อได้ไหม เชื่อได้ไหม ยังไม่ได้ยังเชื่อไม่ได้ ยังเชื่อไม่ได้รับฟังได้ไหมรับฟังได้แต่อย่าเพิ่งเชื่อ เล่าตามๆฟังตามๆกันมาข้อที่สองคือ ทำตามๆกันมาเป็นประเพณีนิยมตั้งแต่สมัยปู่ย่าตาทวดทำกันมา พอถึงสมัยเราเราก็ทำตามบ้างจนกระทั่งมีคำพังเพยที่บอกว่าเหมือนเจ้าเถนสองบาท ทำอะไรจะทำเหมือนเถนสองบาทเคยได้ยินเรื่องเถนสองบาทนั่นจ้ะ ในสมัยพุทธกาลหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วก็มีพระภิกษุเนี่ย ประพฤติไม่ค่อยจะเรียบร้อยไม่ค่อยอยู่ในศีลในธรรม ญาติโยมสาธุชนก็ไม่ค่อยศรัทธาเพราะฉะนั้นบิณฑบาตก็ไม่ค่อยได้ก็มานั่งประชุมกัน จะอดนั่นเนี่ย ในสมัยพระอาจารย์ของเราที่มีชีวิตอยู่เนี่ย ก่อนนั้นท่านทำยังไงนะญาติโยมถึง ตักบาตรกันล้นเหลือฉันไม่หวัดไม่ไหว ก็มีองค์หนึ่งจำได้ว่าโอ้ ในสมัยนั้นก่อนออกบิณฑบาต หลวงพ่อท่านพระอาจารย์จะเอาบาตรมาส่องแดดก่อน แล้วก็ออกบิณฑบาตกลับมาแล้วก็เต็มบาตรเพียบมาเลย คิดว่า ถ้าส่องบาตรก่อนเนี่ย ญาติโยมมาใส่บาตรเยอะ เอาบ้างเพราะฉะนั้นทุกองค์ก่อนจะออกบิณฑบาตก็เอาแล้วเอาบาตรมาส่อง แล้วก็ออกบิณฑบาต กลับมาได้ไหม คิดว่าได้ไหม ไม่ได้มันไม่เกี่ยวกับเรื่องของส่องบาตร มันเกี่ยวกับ พฤติกรรมหรือว่าการรักษาศีลของพระนั่นเอง แต่สมัยพระอาจารย์นั่นท่านส่องบาตรทำไม ปรากฏว่าบาตรท่านน่ะมันรั่ว ท่านก็ส่องดูเอ๊ะวันนี้มันจะรับบาตรได้หรือเปล่าน้ำแกงที่ญาติโยมตักมามันจะรั่วหรือเปล่า มันไม่ได้สืบสาวเราเรื่องแต่ทำตามๆกันมาอย่างนั้นมีอีกเรื่องนี้เรื่องของฝรั่ง เรื่องของฝรั่งสามีภรรยาสองคนแต่งงานกันใหม่ๆภรรยาก็จะเอาใจสามีเอาละ แต่งงานใหม่เดี๋ยวโชว์ฝีมือทำกับข้าวหน่อยกันแล้วกันเดี๋ยวจะอบไก่งวงให้ อบไก่งวงทุกคนช่วยกันถอนขนทำ ใส่เครื่องอย่างดีเลยแต่ก่อนที่จะใส่เตาอบเอามีดฟันบั้นท้ายไก่งวงก้นไก่งวงสามีก็สงสัยเก็บความสงสัยไว้ว่า เอ๊ะทำไมนะมันเป็นเคล็ดลับหรือมันเป็นอะไรนะจะต้องฟันก้นไก่งวงด้วยก่อนที่จะใส่เข้าเตาอบฉลองกันอิ่มหมีพริมันแล้วก็ถามนี่เธอน้อง พี่ถามจริงๆเธอไก่งวงที่น้องทำมันก็อร่อยดีหรอกแต่ถามนิดเดียวทำไมต้องฟันก้นไก่งวงด้วย ภรรยาก็บอก น้องก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นแม่ก็ทำมาอย่างนี้สงสัยจะเป็นเคล็ดลับอร่อยไหมล่ะ อร่อย แต่ในใจก็ต้องหาคำตอบให้ได้ว่าทำไมแม่ต้องฟันก้นไก่งวงด้วยก็โทรศัพท์ไปถามแม่แม่แม่ หนูเห็นแม่ทำไก่งวงทุกครั้งเนี่ย จะต้องฟันก้นก่อนใส่เข้าเตาอบมันเป็นเคล็ดหรือยังไงนะ แม่บอกแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็สมัยยายเองทำมาอย่างเงี้ย แม่ก็ทำตามมาแล้วมันอร่อยหรือเปล่าล่ะบอกอร่อย เรื่องนี้บังเอิญคุณยายยังอยู่เพราะฉะนั้นสองคนแม่ลูกก็พากันไปหาคุณยาย แล้วไปหาคุณยายว่าคุณยาย คุณยายเจ้าคะทำไมนะอยากจะรู้ว่าที่ยายฟันก้นไก่งวงนี่มันเพราะอะไร แม่ทำตามมาตั้งหลายครั้งแล้วยายบอกหลานว่าไง ก็แม่เองมันหน่อมแนมไปหน่อย มันก็เป็นอย่างนั้น มันไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเลย ยายนะจริงๆแล้วเนี่ย ยายก็ รำคาญแม่เองตั้งแต่สมัยแม่เองเป็นสาวแล้วไม่รู้ว่าทำไมจะต้องฟันก้นไก่งวงก่อนยัดเข้าเตาอบ ไอ้สมัยยายอ่ะ เตามันเล็ก พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันปิดไม่ได้ก้นมันโผล่มา ยายก็ต้องตัดมันก่อนแล้วถึงจะปิด แต่สมัยแม่เองสมัยเองอ่ะ เตาอบมันตั้งใหญ่ใส่เข้าไปตั้งสองตัวก็ยังใส่ได้ก็ยังรำคาญอยู่ตอนทุกวันนี้ว่าทำไมนะแม่เองด้วยและเองด้วยต้องฟันก้นไก่งวง เราลองคิดดูว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เราทำอะไรตามๆกันมาโดยที่ไม่รู้เหตุไม่รู้ผลหรือเปล่า พี่ว่ามีหลายหลายคนหลายอย่างหลายประการทีเดียวนะอันนี้อย่าเชื่อข้อที่3คือข่าวเล่าลือสมัยนั้นเคยมีข่าวลือ คนที่มีอายุหน่อยคงจำได้นะจ๊ะว่าถ้าทานก๋วยเตี๋ยวยวนเข้าไปแล้วเราจะเป็นอะไร จำได้ป่ะ ตอนนั้นก๋วยเตี๋ยวยวนขายไม่ได้ ถ้าทานก๋วยเตี๋ยวยวนเข้าไปแล้วจะเป็นโรคอะไรจ๊ะ พระพูดไม่ได้ฟังข่าวเล่าลือกระต่ายตื่นตูมก็ลักษณะเดียวกันอย่าเชื่ออย่าเพิ่งเชื่อรับฟังไว้ก่อนต่อไปอ้างตำรานะบอกจากตำราเล่มนี้เขาบอกไว้ว่าอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น ยังอย่าเพิ่งเชื่อเพราะว่าตำรานี้คนเขียนกี่คน คนเดียวคือความคิดเห็นของคนคนเดียวใช่ไหมถูกหรือผิด รับฟังได้ป่ะ รับฟังไว้ก่อนอย่าเพิ่งเชื่อเลยพอบอกมาเป็นตำราจากเล่มนั้นเราโอ้เชื่อโดยเฉพาะฝรั่งเขียนแล้วก็เชื่อ 100% เลยเอามาอ้างได้ รับฟังไว้ก่อน ต่อไปคือ เดาเองไอ้เรื่องนี้ฉันคิดว่าอย่างเงี้ย พระเจ้าเหรอไม่มีอะ รู้ได้ไงก็ฉันรู้ ฉันก็กะเอาเดาเอาคิดเอา บางทีเราใช้สิ่งเหล่านี้เป็นการตัดสินใจนะอย่าเพิ่งเชื่อ ต่อไปก็คือคาดคะเนหรือว่าอนุมาน นะ ใช้คำว่าอนุมานภาษาทางการหน่อย คาดเอา คิดเอา ลักษณะอย่างนั้นมันควรจะเป็นอย่างนี้มันควรจะเป็นอย่างนั้นโดยความน่าจะเป็นแล้วมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นยังเชื่อไม่ได้ และข้อต่อไปก็คือเรื่องของการคิดตามหลักเหตุผลหรือหลักตรรกะวิทยาเนี่ยหลักตรรกะวิทยามันจะสอดคล้องกันเลยนายแดงเป็นพ่อนายดำนายดำเป็นลูกนายแดงเพราะฉะนั้นนายแดงกับนายดำเป็นพ่อกัน บางทีภาษามันเล่นหลักการมันเล่นได้มันไม่ใช่ทุกครั้งมันถูกบางครั้งแต่ไม่ใช่ทุกครั้งหลักตรรกวิทยาก็ยังเชื่อไม่ได้นะจ๊ะข้อ8คือ เข้ากันกับความคิดเห็นของตนเอง โอ้โหฉันเชื่ออย่างนี้มาก่อนแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นพอมีใครมาพูดอีกทำไม ตรงกับความคิดของฉันเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ถูก เคยเป็นไหม ยัง อย่าเพิ่งเชื่อข้อต่อไปคือผู้พูดนั้นน่าเชื่อถือหลวงพี่มานักวิชาการสื่ออะไรก็เตรียมดีทุกอย่างสมาชิกเพียบพร้อมมีตำรับตำราอ้างอิงเพราะฉะนั้น น่าเชื่อถือเชื่อได้ยัง นั่งอยู่นี่เชื่อได้ยังจ๊ะ อย่าเพิ่งเชื่อเพราะฉะนั้นที่จะเทศต่อไปนี้อย่าเพิ่งเชื่อ รับฟังไว้ก่อน และข้อสุดท้ายบอกว่าอย่าเชื่อเพราะ ผู้ที่พูดนั้นเป็นครูของเรา ตอนนั้นคือพระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าเชื่อแม้แต่ตถาคต มีศาสดาองค์ไหนบ้าง มีครูคนไหนบ้าง ที่เปิดใจกว้างขนาดนี้ว่าที่เราพูดนี้อย่าเพิ่งเชื่อนะ ไม่มีอีกแล้วแต่ให้เชื่อ ว่ายังไงท่านทั้งหลายพึงรู้ด้วยตนเองว่าธรรมเหล่านี้เป็นกุศล ธรรมเหล่านี้ไม่มีโทษธรรมเหล่านี้ผู้รู้ไม่ติเตียนธรรมเหล่านี้ถ้าทำแล้วจะเป็นไปเพื่อสิ่งที่เป็นประโยชน์เพื่อการกำจัดทุกข์ เราจะต้องรู้พิสูจน์ได้ด้วยตัวเองเสียก่อน จึงค่อยเชื่ออันนี้ เอามาจากพระไตรปิฎกจากคำตรัสเทศสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยทีเดียว ก็บอกว่างั้นพระไตรปิฎกก็ยังไม่เชื่อ <laughs> ถูกต้องลองพิสูจน์ด้วยตัวเองก่อนทั้งหมดนี้เป็นการให้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะเมื่อเราได้หลัก ความเชื่ออย่างนี้แล้วนะเดี๋ยวเราจะได้ใช้ประกอบ ในการฟังธรรมต่อไปเป็นหลักอยู่ในใจว่าที่หลวงพี่จะพูดต่อไปนี้ อย่าเพิ่งเชื่อด้วยเหตุ10 ประการเอาละเรามาเข้ากันว่าพระพุทธเจ้ามีจริงหรือเราจะดูจากที่ไหนบ้าง